せーの。เด็กหญิง นิยาย
อย่าเพิ่งกดข้าม แวะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดนะคะ กดหรือยัง กดให้หน่อยนะ
ยอดดวงใจปีศาจ บทที่หก เดิมทีสำหรับผู้คนในวังเหวินเซีย เหยาซูดี้นับว่าเป็นยอดหญิงงาม เป็นคุณหนูที่ใครต่อใครต่างก็เอาใจ แต่พริบตาเดียวที่ได้เห็นหญิงสาวในชุดสีม่วง พวกเขาพบว่าที่ผ่านมานั้นไม่สามารถเปรียบเทียบได้ ความงามชนิดนี้ไม่ใช่ความงามน่าเอ็นดูอย่างคุณหนูเหยา และมิใช่งามยั่วยวนอย่างยอดหญิงคณิกา ทว่าเป็นความงามอันสูงส่งสง่า และยากที่จะแตะต้อง ในบรรดาพวกเขา มีบางคนฉลาดรู้ หญิงสาวที่งดงามขนาดนี้ คนที่สามารถปรากฏตัวในลานฝึกซ้อมได้ จะเป็นใครอื่นอีก นอกจากนายหญิงของเจ้าวังเหวินเซีย ที่เล่าลือกันว่างามหนักหนาดังนั้นบางคนจึงพยายามละสายตากลับไป ให้ความสนใจแก่การฝึกซ้อม ทว่าหลายคนไม่สามารถห้ามตัวเองได้ หรือไม่ก็โง่เขลาเกินกว่าจะสงสัย ว่าหญิงงามผู้นี้คือใคร ชั่วพริบตาเดียว ความเงียบก็กระจายไปทั่วลานฝึกซ้อม ตรงกลางลานฝึกซ้อมรับรู้ถึงความผิดปกติคู่ฝึกซ้อมของราชาปีศาจเป็นชายหนุ่มคนหนึ่ง เส้นผมสีดำยาวถูกมัดรวบเอาไว้ด้านหลัง แววตาชาญฉลาด แม้หน้าตาของเขาจะเหมือนขุนนางหรือนักปราชญ์ แต่ชายหนุ่มคนนั้นก็มีร่างกายสูงใหญ่ และเต็มไปด้วยกล้ามเนื้อ เขาคือคนที่มองเห็นความเปลี่ยนแปลงรอบข้างก่อน ราชาปีศาจที่เห็นว่าคู่ซ้อมแสดงท่าทีแปลกไป จึงหันมองตามพริบตาที่มองเห็นสาเหตุเขาก็หยุดชะงัก กระบองเหล็กที่กำลังกวัดแกว่งอยู่กลางอากาศหลุดมือลงกระแทกพื้น ก่อให้เกิดหลุมขนาดเล็กบนลานดิน นายท่าน ชายหนุ่มที่ยืนอยู่ตรงข้ามกับราชาปีศาจ ใครเรียกเตือนสติ คนที่ยืนนิ่งหลังจากทำอาวุธตกพื้นจึงรู้ตัว หลี่เหวินหลงเดินแหวกฝูงชน ตรงไปยังที่นั่งในศาลา หญิงสาวผู้งดงามคนนั้นลุกขึ้นยืน ก้มศีรษะลงเล็กน้อยเพื่อทำความเคารพเขา ชายหนุ่มหยุดยืนห่างออกไปเล็กน้อย ระยะห่างนี้เพียงแค่พอได้ยินบทสนทนาของกันและกันเท่านั้น หญิงสาวเองก็ไม่ได้ว่าอะไร ที่เขาแสดงท่าทางห่างเหินออกไป ทำไมถึงมาที่นี่ ข้าออกมาเดินเล่นเจ้าค่ะ ได้ยินว่าท่านอยู่ที่นี่ ก็เลยอยากมาพบ หรือว่าข้าไม่สามารถมาที่นี่ได้เจ้าคะ ไม่ใช่ว่าไม่ได้ แต่ที่นี่มีแต่บุรุษ เขานิ่งไปครู่หนึ่ง ดวงตาสีแดงของเขาเหลือบมองนาง ก่อนจะเสมองไปทางอื่น ครั้งหน้าเจ้าควรแจ้งข้าก่อน หากจะมาที่นี่ เจ้าค่ะ นางรับคำ หญิงสาวมองบรรดาชายหนุ่มที่อยู่ด้านหลังเล็กน้อย ข้าจะไปรอท่านที่โต๊ะอาหาร เชิญซ้อมกันต่อเถิดเจ้าค่ะ แม้ไม่มีใครพูดอะไร แต่นางรู้ว่าการปรากฏตัวของนางทำให้การฝึกซ้อมหยุดชะงัก ดังนั้นเพื่อไม่ให้ตัวเองกลายเป็นอุปสรรคต่อการฝึกของพวกเขา เลยขอตัวกลับ บางทีนางอาจทำให้ราชาปีศาจไม่พอใจ ดูจากระยะห่างที่เขาเว้นเอาไว้ และการที่เขาไม่ยอมมองหน้านางตรงๆเลยสักครั้ง เอาเถอะ ไม่ใช่ว่าจะสามารถคุ้นเคย หรือยอมรับสตรีที่เพิ่งเจอกันไม่กี่วันได้ง่ายดายถึงเพียงนั้น นอกจากนี้นางยังก่อเรื่องตั้งแต่มาถึงวันแรก หากจะทำให้เขารู้สึกไม่พอใจบ้างก็ไม่ใช่เรื่องแปลก เย่เยี่ยเสียงก้มศีรษะเล็กน้อย แล้วกล่าวลา ร่างที่งดงามในชุดสีม่วงเดินจากไป แผ่นหลังตั้งตรง ท่วงท่าที่ดูเชื่องช้าและสง่างาม ไม่ว่าใครก็ไม่สามารถหยุดสายตาจากการจับจ้องนางได้ แม้ยามที่หลี่เหวินหลงหันกลับมามองทหารในลานฝึกซ้อมนั้น สายตาของพวกเขาก็เอาแต่มองหญิงสาวที่เดินออกไปแล้ว ดวงตาสีแดงสดทอประกายกล้า กระทืบเท้าหนึ่งครั้งจนพื้นยุบ เสียงดังสะเทือนไปทั่วลานฝึก คนเหล่านั้นสะดุ้งทั้งร่าง ขนลุกชัน ก่อนจะได้ยินเสียงแผดดังสนั่น กลับไปฝึกเพิ่มอีกหนึ่งชั่วยาม หลายคนอยากร่ำไห้ แต่พวกเขาไม่กล้า นี่ใกล้เวลาอาหารเช้าแล้ว จากที่ควรได้พักในอีกหนึ่งข้อ ทำไมถึงกลายเป็นหนึ่งชั่วยามไปได้ ความผิดของพวกเขาคืออะไร บางคนคิดว่าพวกเขาละเลยการฝึก แต่บางคนรู้ลึกกว่านั้น ตัวอย่างเช่นชายหนุ่มที่เป็นคู่ซ้อมของราชาปีศาจ เสนาธิการหนุ่มผู้ชาญฉลาด เดินเข้ามาใกล้เจ้านายของตัวเอง ทว่าเดินได้ระยะหนึ่ง หลี่เหวินหลงก็ยกมือห้ามหยุดเขาเอาไว้ จากตรงนั้นเจ้าได้กลิ่นเหม็นหรือไม่ คนฟังแปลกใจ เขาไม่ค่อยเข้าใจในคำถาม กลิ่นเหม็นอะไรนายท่าน กลิ่นเหงื่อกลิ่นทรายจากตัวข้า ไม่ ข้าไม่ได้กลิ่นอะไรจากท่าน เกิดอะไรขึ้นหรือนายท่าน ราชาปีศาจผ่อนลมหายใจแล้วส่ายหน้า ไม่มีอะไร ทว่าชายหนุ่มข้างกายยังได้ยินเสียงพึมพำ เช่นนั้นนางก็คงไม่ได้กลิ่นเหมือนกัน ข้าควรจะอาบน้ำสักสองรอบก่อนไปพบนางดีหรือไม่นะ ในขณะที่ผู้คนในวังเหวินเซียกำลังจะเริ่มต้นอาหารเช้าของพวกเขา ผู้คนในอีกดินแดนหนึ่งก็กำลังเริ่มต้นวันใหม่เช่นเดียวกัน ในจวนตระกูลเย่ที่เงียบสงบ บรรยากาศค่อนข้างเงียบเหงา แม้จะผ่านไปร่วมเดือนแล้ว ที่เย่เย่เซียงเดินทางขึ้นเกี้ยว เพื่อไปเป็นนายหญิงให้แก่ประมุขแห่งวังเหวินเซีย ผู้คนจำนวนมาก รวมถึงบ่าวรับใช้ภายในจวน ต่างรู้ดีว่าหนทางที่อยู่ข้างหน้า อาจไม่ใช่ความสะดวกสบาย แต่เป็นขวากหนามและความทุกข์ทรมาน จากการเป็นเครื่องสังเวย ราชาปีศาจผู้นั้นจะทำอย่างไรกับเจ้าสาวของเขาก็สุดรู้ คนภายนอกอาจจะลืมการเสียสละของคุณหนูใหญ่ตระกูลเย่ในเวลาไม่นาน แต่บ่าวรับใช้ภายในจวนไม่ได้คิดแบบนั้น พวกเขาเห็นคุณหนูใหญ่มาตั้งแต่ยังเด็ก แม้ภายหลังนางจะใช้ชีวิตส่วนใหญ่อยู่ในวังหลวง พวกเขาก็รับรู้ถึงสิ่งที่นางเป็น และความทุกข์ที่นางต้องเผชิญจากคนในครอบครัว โดยเฉพาะอย่างยิ่งแม่นมผิง แม่นมชราที่เลี้ยงดูใกล้ชิดคุณหนูใหญ่มากที่สุด ตลอดเวลาหนึ่งเดือนที่ผ่านมา นางมักนั่งอยู่ในห้องส่วนตัว และสวดมนต์หน้ารูปสลักพระโพธิสัตว์ ทุกคนในจวนรู้ว่าแม่นมชรากำลังสวดมนต์เพื่ออวยพรให้คุณหนูใหญ่ได้พบกับโชคชะตาที่ดี หลังจากตื่นนอนตอนเช้า นางใช้เวลาครึ่งชั่วยามเพื่อสวดมนต์ หลังจากนั้นจึงทำหน้าที่ดูแลจัดการอาหารเช้าสำหรับเจ้านาย อันประกอบด้วยนายท่าน ฮูหยิน คุณชายใหญ่ และคุณหนูเล็ก แม่นมผิงเคยเป็นคนที่ใส่ใจงานของนางอย่างมาก นายหญิงของจวนเคยได้รับการดูแลอย่างดี เมื่อนางแต่งงานเข้ามาเป็นสะใภ้ของตระกูลเย่ สำหรับความรู้สึกแล้ว แม่นมผิงเป็นเหมือนญาติผู้ใหญ่คนหนึ่ง แม่นมชาราเลี้ยงดูใต้เท้าเย่มาตั้งแต่เขายังเด็ก และเลี้ยงดูบุตรชายบุตรสาวของตระกูลเย่มาทุกคน หลังจากมื้อเช้าผ่านไปอย่างเงียบเหงา นายหญิงของจวนก็เรียกตัวแม่นมผิงเอาไว้ เพื่อคุยเป็นการส่วนตัวในเรือนพักส่วนตัวของนาง หญิงชารายืนอยู่ตรงนั้นเงียบๆ กระทั่งอีกฝ่ายต้องลุกขึ้นมาจับมือ จูงไปนั่งที่เตียงอย่างไม่ถือตัว แม่นมผิง ข้ารู้ว่าท่านเสียใจ แต่เวลาผ่านมาตั้งหนึ่งเดือนแล้ว ข้าอยากให้ท่านกลับมาเป็นปกติเสียที การที่ท่านเอาแต่โศกเศร้า มันไม่ดีต่อสุขภาพ แม้จะพูดออกไปด้วยความห่วงใย ทว่าสิ่งที่ได้รับกลับมา เป็นรอยยิ้มบิดเบี้ยวจากหญิงชรา ดวงตาหม่นแสงมองนายหญิงของนาง น่าแปลกใจจริงๆ ที่คนพูดให้บ่าวละจากความโศกเศร้า กลับเป็นมารดาของคุณหนูใหญ่ ไม่ใช่ตั้งหนึ่งเดือน แต่เป็นเวลาเพียงหนึ่งเดือนที่คุณหนูใหญ่จากไป พวกท่านสี่คนสามารถกลับมาใช้ชีวิตอย่างมีความสุขได้แล้ว คนฟังรู้สึกว่าข้อกล่าวหานี้ไม่ถูกต้อง ไม่ใช่ว่าข้าไม่เสียใจ แม่นมผิง ข้าเป็นมารดาของนางนะ ลูกสาวแต่งออกไป ย่อมต้องรู้สึกใจหายอยู่บ้าง แต่ต่อให้คิดถึงนางแค่ไหน พวกเราก็ไม่สามารถทำอะไรได้ แค่หายใจอยู่บ้าง หญิงชาราลุกขึ้นยืน ดวงตาของนางแดงก่ำ ขณะที่มองสตรีตรงหน้า ก็เต็มไปด้วยความรู้สึกดูแคลน คนที่คุณหนูใหญ่แต่งงานด้วยคือราชาปีศาจ ประมุขของวังเหวินเซีย ที่โหดเหี้ยมที่สุด คุณหนูใหญ่เสียสละ ส่งตัวเองไปแทนคุณหนูเล็ก ต้องเผชิญชะตากรรมโหดร้ายแค่ไหนบ้าง แต่ท่าน หูยิน ท่านเป็นมารดาของนาง กลับพูดแค่ว่าใจหาย แม่นมพิง นางพูดไม่ออก อยากจะคัดค้านขึ้นมาบ้าง เยี่ยเซียงเป็นพี่สาว ที่ผ่านมานางทำร้ายจิตใจของน้องสาวมาตลอด การที่นางยินยอมไปแต่งงาน ก็เพราะคนที่องค์รัชทายาทรักใคร่คือหลิงเอ๋อ หากนางยังดึงดันที่จะแต่งงานกับองค์รัชทายาท แล้วให้หลิงเอ๋อแต่งกับราชาปีศาจ สุดท้ายแล้วจะไม่มีใครมีความสุขเลย แม่นมผิงหัวเราะ มือเหี่ยวย่นสั่นเทา ความสุขของท่าน ความสุขของคุณหนูเล็ก แต่ไม่มีใครคิดถึงความสุขของคุณหนูใหญ่เลย หูยิน ตอนที่คุณหนูใหญ่ยังอยู่ พวกท่านก็เอาแต่ทำร้ายนางตลอดเวลา ถึงเวลานี้นางจากไปแล้ว พวกท่านก็ยังคิดไม่ได้ หญิงชราส่ายหน้า แววตาของนางสิ้นหวังเต็มที่ หากพวกท่านไม่พอใจ จะส่งบ่าวไปที่วัดก็ได้ บ่าวจะได้มีเวลาสวดมนต์ให้คุณหนูใหญ่มากขึ้น บ่าวขอตัวเจ้าค่ะ ฟางหลี่หลิวไม่มีถ้อยคำที่จะเอ่ยรั้งแม่นมผิง สำหรับนางแล้ว หญิงชราคนนี้ถือเป็นญาติผู้ใหญ่ ผู้ให้การช่วยเหลือและเมตตานางมาโดยตลอด ดังนั้นนางไม่สามารถต่อว่าแม่นมผิงได้ ในขณะเดียวกัน นางก็ไม่อยากจะยอมรับว่าตัวเองคิดผิดเรื่องของบุตรสาวคนโต บ่าวชราเปิดประตูห้องออก กลับพบว่าด้านนอกมีหญิงสาวผู้หนึ่งยืนอยู่ ใบหน้าน่ารัก ดวงตาเศร้าหมองแดงก่ำ ดูเหมือนนางจะยืนอยู่ด้านนอกมาสักพักแล้ว อาจนานพอให้ได้ยินการสนทนาทั้งหมด แม่นมชราก้มศีรษะให้นาง และกำลังจะเดินจากไป ทว่าเด็กสาวกลับจับมือเหี่ยวย่นเอาไว้ ริมฝีปากสีราวกลีบดอกบัวสั่น ถ้าเป็นข้าที่จากไป ท่านจะเสียใจเท่านี้หรือไม่ ในหัวใจของท่าน พี่สาวเป็นคนที่ข้าไม่สามารถเทียบได้ใช่หรือไม่ แม่นมผิง ท่านเองก็เลี้ยงข้ามาเหมือนกัน พวกเราสามพี่น้องต่างก็เติบโตขึ้นมาได้เพราะท่าน ทำไมท่านไม่คิดจะรักข้าบ้าง น้ำเสียงอ่อนแอนั้นสะอึกสะอื้นให้ คุณหนูเล็ก ท่านเป็นคนที่ทำให้ผู้อื่นสนุกสนาน และทำให้ผู้อื่นสงสารได้เสมอ แม่นมผิงกุมข้อมือของเด็กสาวเอาไว้ บุตรสาวคนเล็กของตระกูลเย่ เย่หลิงเซียวที่น่ารัก และเป็นที่รักยิ่งของทุกคน สำหรับบ่าวแล้ว ไม่มีใครเทียบกับใครได้ คุณชายใหญ่ คุณหนูใหญ่ หรือแม้แต่ท่าน คุณหนูเล็ก ทุกคนมีความสำคัญสำหรับบ่าว แต่ท่านก็รักพี่สาวมากที่สุด หากเป็นข้าที่ต้องไป ท่านจะสวดมนต์เพื่อข้าหรือไม่ จะโศกเศร้าเพื่อข้าหรือไม่ น้ำเสียงคล้ายกับว่านางไม่ได้รับความยุติธรรม บ่าวรักพวกท่านทุกคน เพียงแต่ในฐานะมนุษย์คนหนึ่ง บ่าวไม่สามารถแบ่งความรักได้เท่าเทียม เหมือนกับที่บิดามารดาท่าน ไม่ได้รักท่านกับคุณหนูใหญ่อย่างเท่าเทียมกัน ฟางหลี่หลิวที่นั่งฟังบทสนทนานี้จากภายในห้อง ไม่อาจตอบโต้ได้ แม่นมชารายังเอ่ยต่อ ท่านได้รับความรักจากผู้คนทั้งหมดที่ท่านได้พบ ทั้งพี่ชาย บิดา มารดาของท่าน หรือแม้กระทั่งองค์รัชทายาทที่เป็นคู่หมั้นของพี่สาวท่าน คุณหนูใหญ่ไม่เคยได้รับสิ่งนั้นเลย บ่าวมองเห็นคุณหนูใหญ่ดิ้นรนทำทุกอย่าง แต่ไม่เคยได้รับสิ่งใดตอบกลับมา บ่าวจึงรักคุณหนูใหญ่ให้มาก เพื่อทดแทนสิ่งที่พวกท่านไม่เคยให้นาง วันนี้ไม่มีพวกท่านคนใดคิดถึงความเสียสละของคุณหนูใหญ่ หรือโศกเศร้ากับชะตากรรมที่นางพบ บ่าวจะทำในส่วนนี้ทดแทนพวกท่านเอง แม่นมผิงไม่อยู่ต่อเพื่อฟังสิ่งอื่น นางปล่อยมือเด็กสาวออกแล้วไปจากห้องนั้น ปล่อยให้เย่หลิงเซียวมองแผ่นหลังที่งองุ้มค่อยๆจากไป เมื่อไม่สามารถรั้งเอาไว้ได้ เด็กสาวก็เดินเข้าไปภายในห้องของมารดา ทันทีที่พบหน้าก็สวมกอดแล้วร้องไห้ ฟางหลี่หลิวกอดบุตรสาวเอาไว้แนบอก พยายามลูบแผ่นหลังที่สั่นเทาเพื่อปลอบโยน แม่นมพิงพูดไปเพราะกำลังเสียใจ เจ้าอย่าเอามาใส่ใจเลยนะ ท่านแม่ ลูกคิดว่าแม่นมผิงอาจพูดถูก มันอาจเป็นความผิดของลูก มันไม่ใช่ความผิดของใครทั้งนั้น ยิ่งไม่ใช่ความผิดของเจ้าด้วย หากความรักเป็นสิ่งที่เราสามารถกำหนดเองได้ องค์รัชทายาทคงบังคับตัวเอง ให้รักพี่สาวของเจ้าไปแล้ว ไม่มีใครอยากให้เรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้นหรอกลูกรัก สำหรับนาง การที่บุตรสาวคนเล็กมีใจปฏิพัทธ์ต่อองค์รัชทายาทเป็นเรื่องที่ช่วยไม่ได้ แต่ช่างในหัวใจมารดาเช่นนาง เอียงข้างอย่างชัดเจน ไม่ใช่ว่านางไม่รักบุตรสาวคนโต เพียงแต่ความห่างเหินและใกล้ชิดระหว่างบุตรสาวคนโตกับบุตรสาวคนเล็กนั้นมากเกินไป หลายครั้งท่ามกลางงานเลี้ยงอันยิ่งใหญ่ในวังหลวง สตรีที่ปรากฏตัวอยู่ข้างกายฮองเฮานั้น มีรัศมีและความงามเยือกเย็น จนยากที่จะเข้าใกล้ แม้แต่นางที่เป็นมารดา ยังรู้สึกว่าเด็กคนนั้นคล้ายมิใช่บุตรสาว สง่างามเกินไป เยือกเย็นเกินไป ห่างเหินเกินไป จนท้ายที่สุดน้ำหนักในใจมารดาก็ลดน้อยถอยลงทว่าไม่ใช่ไม่รู้สึกอะไร แม้ในขณะที่ปลอบบุตรสาวคนเล็ก ก็ยังมีชั่วขณะหนึ่งที่รู้สึกหวาดกลัวตัวเอง ดังที่บุตรสาวได้ถามแม่นมผิงไป หากเปลี่ยนเป็นเย่หลิงเซียวต้องแต่งงานกับราชาปีศาจบ้าง แม่นมผิงจะโศกเศร้าเท่านี้หรือไม่ และหากผู้ที่ต้องเผชิญชะตากรรมไม่รู้ร้ายดีเป็นเย่หลิงเซียว ตัวนางยังจะรู้สึกว่าเป็นเรื่องที่ช่วยไม่ได้อยู่อีกหรือไม่ เหยาซูลี่เร่งฝีเท้าให้เร็วขึ้น มีคนมารายงานนางว่าวันนี้เย่เยี่ยเซียงหายจากอาการป่วย และสามารถออกมาเดินเที่ยวเล่นอวดโฉมในวังหวนเสียได้แล้ว ข่าวว่าสตรีผู้นั้นถึงขนาดแล่นไปหาศิษย์พี่ใหญ่ที่ลานฝึกซ้อมด้านหน้า เล่นหูเล่นตาใส่ชายหนุ่มจำนวนมาก เวลานี้ยังได้ร่วมโต๊ะอาหารกับศิษย์พี่ใหญ่ของนางอีก ดังนั้นหญิงสาวจึงตัดสินใจไม่รับอาหารเช้าที่ห้องพักของตัวเอง แต่เดินทางมาร่วมโต๊ะกับศิษย์พี่ใหญ่แทน นอกจากนี้ยังลากเอาศิษย์พี่รองที่เดิมทีกินข้าวพร่องไปครึ่งถ้วยแล้ว ให้ติดตามมาด้วย เจ้าลากข้ามาทำไม ข้ากินข้าวอยู่ กูหนิงเทียนไม่สบอารมณ์ แต่ก็ปล่อยให้ศิษย์น้องลากตัวเองเดินไปตามทาง ท่านต้องไปเป็นเพื่อนข้า เราจะไปกินข้าวที่เรือนศิษย์พี่ใหญ่ ยิ่งคนเยอะก็ยิ่งขัดขวางแผนการของนางจิ้งจอกนั่นได้ดี นางจิ้งจอกอะไร เจ้ากำลังพูดถึงพี่สะใภ้เช่นนั้นหรือ ก็ใช่นะสิ นางหันมากล่าว เม้มริมฝีปากแน่น นึกถึงรายงานเมื่อเช้ายิ่งไม่สบอารมณ์ เมื่อเช้านางจิ้งจอกนั่นถึงขั้นไปให้ท่าศิษย์พี่ที่ลานฝึกซ้อม นอกจากเข้าหาศิษย์พี่ใหญ่แล้ว คงคิดอยากจะหว่านเสน่ห์คนอื่นที่อยู่ที่นั่นด้วย ร้ายกาจที่สุด นางจะไปหาสามีของนางแล้วผิดตรงไหนกัน ชายหนุ่มสะบัดมือที่ลากเขาอยู่ออก จัดเสื้อผ้าตัวเองให้เข้าที่ เจ้านี่ชักจะมากเกินไปแล้วนะ คำก็เรียกนางปีศาจ สองคำก็เรียกนางจิ้งจอก แล้วยังพานโกรธพี่สะใภ้เรื่องที่นางไปหาศิษย์พี่ใหญ่ที่ลานฝึกซ้อม อีกอย่างเจ้าได้เห็นด้วยตาตัวเองหรือ ถึงว่านางหว่านเสน่ห์ให้ชายอื่น คนฟังอ้ำอึ้ง หน้างองำ ไม่ได้เห็น แต่สายข่าวของข้ารายงานมาแบบนั้น เฮ้อ ชายหนุ่มหัวเราะ กอดอกกดสายตามองศิษย์น้องที่สูงแค่ช่วงไหล่ของเขา สายข่าวของเจ้าก็คงเป็นสาวใช้สักคนใช่หรือไม่ คนพวกนี้ชอบนินทาจะตาย ฟังผ่านๆก็พอได้ แต่จะเอาสาระอะไรกับพวกนางกัน มีแต่แต่งเติมเรื่องราวเอาสนุกไปเรื่อย เหยาซูรี่ฟาดมือใส่ต้นแขนเขาหนึ่งครั้งเต็มแรง ทำไมชอบเข้าข้างนางนัก ท่านไม่เคยพบนางสักหน่อย ท่านจะรู้ได้อย่างไร ว่านางไม่ใช่นางปีศาจจิ้งจอกที่จ้องจะเขมือบศิษย์พี่ใหญ่ ก็เพราะไม่รู้จักนี่ไง ถึงไม่รีบตัดสินว่านางเป็นอย่างไร เจ้าก็เถอะ อย่าเอาอคติมาบังตานักเลย เขาผ่อนลมหายใจ แต่เอาเถอะ จะไปก็รีบไป ข้าเองก็อยากจะพบหน้าพี่สะใภ้แล้วเหมือนกัน เพราะไม่อยากทะเลาะเหมือนเด็กๆ กู่หนิงเทียนจึงยอมติดตามไป อย่างไรเขาเองก็อยากจะพบพี่สะใภ้คนงามอยู่แล้ว ถือโอกาสนี้ไปด้วยก็น่าจะดี ทั้งสองคนจึงเร่งฝีเท้า เดินไปตามทางจนถึงเรือนของศิษย์พี่ใหญ่ หลังจากสาวใช้เข้าไปรายงาน พวกเขาก็เดินเข้าไปในห้องกินข้าวด้านใน บนโต๊ะกลมสำหรับกินข้าว มีอาหารอยู่ในจานสี่ห้าอย่าง แต่ที่ดึงดูดสายตายิ่งกว่าอาหาร คือสตรีในชุดสีม่วงเข้มที่นั่งอยู่มุมหนึ่ง แผ่นหลังตั้งตรง สายตาทอดมองไปที่ภาพวาดภูเขา ซึ่งประดับอยู่ภายในห้อง เพียงแค่นั้นก็คล้ายกับมองเห็นภาพวาด กู่หนิงเทียนมองใบหน้าที่ได้รับการแต่งแต้มเพียงบางเบาอย่างตื่นตะลึง คำว่างดงามไม่อาจบรรยายความงามของสตรีตรงหน้าได้ ทว่านอกจากคำว่างดงามแล้ว จะสรรหาคำอื่นมาอธิบายก็ไม่ได้อีก งดงามเช่นนี้ เยือกเย็นเช่นนี้ คำกล่าวว่าเหมือนนางปีศาจก็ไม่เกินจริงไปนัก จิตใจของกู่หนิงเทียนเต็มไปด้วยความชื่นชม ทว่าหัวใจของเหยาซูลี่กลับเต็มไปด้วยเพลิงริษยา คราวก่อนที่พบกันในสภาพคนป่วยก็ว่างดงามมากแล้ว มาวันนี้หญิงสาวตรงหน้ากลับยิ่งงดงามขึ้นไปอีก ขี้ริ้วขี้เหร่กว่านาง ก็คงไม่ต้องห่วงว่าศิษย์พี่ใหญ่จะไขว้เขวหรือหวั่นไหว แต่ความงามเช่นนี้อันตรายอย่างยิ่ง นางจิ้งจอกตัวนี้อาจเป็นปีศาจร้ายที่ใช้ความงามมาล่อดวงใจศิษย์พี่ใหญ่ก็ได้ ยิ่งคิดก็ยิ่งเกิดความระแวงและริษยา เพิ่งหายป่วยก็ได้ข่าวว่าเจ้าเดินสำรวจไปทั่ววังเหวินเซีย หรืออดรนทนไม่ไหว อยากจะแสดงตัวในฐานะนายหญิงของประมุขวังเหวินเซีย ประโยคแรกที่หลุดออกมาไม่ใช่คำทักทาย แต่กลายเป็นถ้อยคำถากถาง ประชดประชัน ผู้พูดเชิดหน้าขึ้นแล้วเดินมานั่งตรงข้ามกับเย่เยี่ยเซียง จากนั้นยังดึงให้กู่หนิงเทียนมานั่งขั้นกลาง ตำแหน่งเช่นนี้ที่โต๊ะกลมนั้นทำให้ไม่ว่าอย่างไรนางก็ต้องได้นั่งข้างศิษย์พี่ใหญ่ของตัวเอง
ปลดล็อกตอนต่อไป ฟังต่อทันทีไม่ต้องรอ สมัครสมาชิกพรีเมียม ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวกสามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ